นี่ครับ วันนี้ก็จะพามาชมนาข้าวนะครับ อีกแปลงหนึ่งนะครับ ทุกคน นี่ครับ แปลงนี่เพิ่นหว่านนะ หว่านเอานาหว่านนะครับ เบิ่งไว้นะครับ นาหว่าน นาหว่านข้าวเพิ่นงามขนาด นี่ครับ งามคักงามแน่ครับ นี่คือข้าวหว่าน ข้าว 3 เดือนนะครับ ทุกคน นี่ข้าว 3 เดือนเป็นแบบนี้นะครับ ข้าว 3 เดือน 4 เดือนนะครับ นี่ครับ หญ้าบ่มีนะครับ นี่ครับ การทำนาครับ แบบมีได้ผลประสิทธิภาพ ก็คือหญ้าไม่มีนะครับ ทุกคน นี่ครับ ปลอดหญ้านะครับ เห็นบ่ครับ หญ้าไม่มีนะครับ ท่าน ต้นข้าวก็สมบูรณ์นะครับ เฮาก็สามารถใส่ปุ๋ยได้นะครับ ใส่ปุ๋ยได้เต็มที่นะครับ หญ้าไม่มีก็คือว่าบ่มีวัชพืชมาแย่งอาหารนำข้าวนะครับ ข้าวก็จะงามแตกกอดีนะครับ นี่ครับ ส่วนแปลงนี้นะครับ เพิ่นเพิ่งปักดำเมื่อวานนี้นะครับ นี่ครับ เป็นข้าวกลางนะครับ หรือว่าข้าวอีขาวนะครับ ภาษาอีสานเรียกว่าข้าวอีขาว นี่ครับ นาปักดำ นี่ครับ นาปักดำ มีแบบนี้ครับ เพิ่งปักดำ บางคนก็ยังปักดำอยู่ครับ หลังจากปักดำไปแล้วนะครับ ผู้ใดกำลังปักดำใหม่ๆ นะครับ อีกประมาณ 2 อาทิตย์เด้อครับ 2 อาทิตย์หว่านปุ๋ยเลยพี่น้องครับ รับรองข้าวแตกกอ มีแต่กอใหญ่ๆ นะครับ นี่ครับ กอใหญ่แน่นอนนะครับ นี่ครับ ข้าวเพิ่งปักดำนะครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ครับ นะครับ กอใหญ่นะครับ ข้าวกอใหญ่ นี่ครับ ดินดีอุดมสมบูรณ์นะครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับ แตกกอออกมา นี่คือข้าวแตกกอดี เป็น เห็นบ่ครับ แตกกอดี เบิ่งไว้ ดูไว้นะครับ ชัดๆ นี่ครับ คือข้าวแตกกอเด้อครับ แบบนี้ นี่ครับ คือว่าข้าวพอปุ๋ยนะครับ นี่ครับ เราจะหว่านปุ๋ยตั้งแต่ตอนเราหว่านใหม่ๆ นะครับ หว่านได้ประมาณ 2 อาทิตย์นะครับ 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์นะครับ เรามาใส่ปุ๋ย เพราะว่าเวลาเหมาะคือ 2 อาทิตย์นะครับ นี่ครับ กอใหญ่ ข้าวกอใหญ่นะครับ ข้าวแบบนี้นะครับ แตกกอแบบนี้นะครับ เวลามันสูงมานะครับ มันก็จะบ่ล้มนะครับ เป็นหยังก็บ่ล้ม ก็เพราะว่ามันจะเกาะกันนะครับ นี่ครับ มันจะเกาะกัน สลับซ้ายสลับขวา แตกกอออกมานะครับ มันก็จะออกทั้งข้างนะครับ แต่ว่าถ้าข้าวยืดนะครับ ข้าวสูงมันก็จะล้มนะครับ แต่แบบนี้ ผมคิดว่าบ่ล้มนะครับ ล้มก็ล้มหน่อยนะครับ นี่ครับ ข้าวงามของเรา ของคุณพ่อละนะครับ มาถ่ายนำเพิ่นนะครับ ถ่ายลงยูทูบให้พี่น้องหลายๆคนได้เบิ่งนะครับ เป็นประสบการณ์นะครับ เฮ็ดนาข้าวทำแบบไหนถึงไม่ให้เกิดหญ้านะครับ วิธีบ่ให้เกิดหญ้านะครับ ก่อนเฮาจะหว่านข้าวทำการทำนานะครับ ให้ทุกคนปิดน้ำไว้นะครับ กั้นคันนาไว้ครับ เวลาฝนตกน้ำมา อย่าให้มันรั่วไหลไปไสนะครับ ต้องมันอยู่ในคันนาเฮา แล้วพวกหญ้าพวกอิหยังมันจะบ่ขึ้นนะครับ นี่ครับ หญ้าทุกต้นนะครับ มันออกลูกแพร่พันธุ์มาหลายเด้อครับ เห็นบ่ครับ เกิดดอกเกิดหยังมา มันบ่ได้ตายง่ายเด้อครับ หญ้าทุกต้นนะครับ นี่ครับ ก็ถือว่างามนะครับ ข้าวเพิ่นประสบความสำเร็จนะครับ ส่วนที่ควบคุมบ่ได้ก็มีนะครับ ส่วนที่ควบคุมบ่ได้ก็หลายอยู่แหละครับ ควบคุมข้าวบ่ได้นะครับ อยากให้มันงาม คุมจั่งใดก็คุมบ่ได้นะครับ ใส่ปุ๋ยก็ยังบ่ได้นะครับ อัดปุ๋ยก็ยังบ่งามก็มีนะครับ นี่ครับ อันนี้เพิ่นควบคุมข้าวได้นะครับ จากการบริหารได้ โอ้ ข้าวเพิ่นตาสิอ่อนคักนะครับ พี่น้องเอ้ย เพิ่นขายข้าวได้เงินบ่แม่นน้อยนะครับ เขาเพิ่นขายนี่ครับ นี่ครับคือนาข้าวที่ดีมีประสิทธิภาพนะครับ แบบนี้นะครับ นาข้าวมีประสิทธิภาพ รถแก่ไฮ่นายิ่งกอใหญ่นะครับ นี่ครับ นี่คือข้าวดอนะครับ ข้าวดอ ข้าวกลางนะครับ ข้างใต้ก็งามครับ นี่ครับ เพิ่มปุ๋ยอีกยิ่งงามนะครับ ผมคิดว่านะครับ นี่หว่านปุ๋ยอีกยิ่งแตกกอใหญ่กว่านี้นะครับ ทุกคนนะครับ ไผมีปุ๋ยอัดใส่เลย อัดใส่หลายๆ เลยพี่น้องครับ ช่วงนี้ นี่ครับ ข้าวอายุส่ำนี้นะครับ นี่ครับ ต้นข้าวขนาดนี้บ่ต้องย้านปุ๋ยคือกินมันครับ มีแต่มันจะแตกกอ มีแต่จะฮวงใหญ่นะครับ บ่ต้องห่วงเลยครับ ใส่ปุ๋ยได้กินปุ๋ยเต็มที่นี่ เพราะว่าข้าวหว่านนะครับ อุดมสมบูรณ์แบบนี้ นี่ครับ มันกินปุ๋ยเต็มที่นะครับ งามแน่นอนนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ทุกคนครับ ฝากไปดูย้อนหลังด้วยนะครับ คลิปวิดีโอของผมลงเกี่ยวกับวิธีใส่ปุ๋ยข้าวนะครับ นี่ครับ ข้าวงาม ใส่ปุ๋ยไปเลยนี่ครับ บ่ต้องตายนะครับ คือว่ามันแก่เต็มที่นะครับ อายุข้าว นี่ครับ คือปุ๋ยจะจืดแล้วนะครับ นี่เริ่มเปลี่ยนสีแล้วครับ สีเหลืองๆ นี่ก็หมายความว่ามันเริ่มจะจืดแล้วครับ ครับ คันผู้ใดอยากให้งามนะครับ เอาปุ๋ยสูตรแตกกอมาใส่เลยครับ ผมเอามาใส่แล้ว สูตรแตกกอใส่ไปเลยนี่ครับ นี่ครับ รับรองแตกกอแน่นอนนะครับ